สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง จบพระธรรมเยเรมีย์แล้ว บันทึกของเยเรมีย์พูดถึงการล่มสลายของบาบิโลน การเป็นเชลยของยูดาห์หรือเยรูซาเล็ม ตอกย้ำถึงการไม่เชื่อฟังพระเจ้า และสิ่งที่ตามมาก็คือเขาจะต้องล่มสลาย และต้องกลายไปเป็นเชลย แต่พระเจ้ายังคงรักษาพระสัญญาพวกเขาจะได้กลับมาอย่าลืมนะครับ พระเจ้าจะทำสงครามกับบาบิโลนด้วย แม้ว่าพระเจ้าได้ใช้บาบิโลนที่เป็นเครื่องมือในการลงโทษประชาชาติต่างๆ เราจะเห็นว่าพระเจ้าจะทรงทำลายรูปเคารพหรือผู้ที่นับถือรูปเคารพผู้ที่มีสิ่งอื่นนอกจากพระเจ้า และตอนท้ายของบทที่ ห้าสิบเอ็ด น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ พระเจ้าให้เยเรมีย์บอกกับเสรายาเมื่อไปอ่านจดหมายแห่งคำพยากรณ์ที่บาบิโลนแล้วให้เอาหินผูกไว้และโยนลงไปกลางแม่น้ำยูเฟรติส และพระเจ้าบอกว่านี่แหละบาบิโลนจะล่มเช่นนี้ และพระคำของพระเจ้าจากประวัติศาสตร์เราก็รู้ว่าบาบิโลนก็ล่ม พี่น้องจะวางใจใคร ผมขอวางใจพระเจ้า นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ